สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่เราเริ่มวางแผนการรักษากับคุณหมอก้อยนะครับ นี่
คือมันใช้ยังไงอะ
วันนี้เราจะส่องกล้องเข้าไปในโพรงจมูกนะครับ ทุกคนเดี๋ยวมาดูไปด้วยกันนะครับ
จริงๆเราไม่รูเดียวหรอกถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อนจากดูดไปเยอะ
เนี่ยทุกคนดูดิ
ไม่ต้องก็ได้
เดี๋ยวจะเห็นน้องแล้วนะครับ
จมูกให้เดี๋ยว ให้มันเห็นก้อนชัดๆก่อน
นี่
บอกว่านี่มันมีกี่ก้อนแล้ว มันมีข้างใน
เราไม่นับเป็นก้อนมันจะเชื่อมกันไปถึงข้างใน
เต็มโพรงจมูกเลยครับ
เราปรับ
แล้วก็ข้างที่สองนะครับ
ดูขวา ดูดน้ำมูกก่อนนะ ดูดแล้วก็จะเห็นชัดขึ้น จะโล่งขึ้นด้วยเนาะจมูกโล่งขึ้น เนี่ยจะหายใจได้ยังไงไม่มีรูเหลือเลยอ่ะ